โอ้ฟ้องทำไมเรื่องแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยโอ้
โอ๊ยก็เพราะมันเป็นเรื่องแค่นี้ไงมันก็แค่เรื่องแค่นี้ของพวกเธอแต่ไม่ใช่เรื่องแค่นี้สำหรับพวกเรานะ อืมปลากระป๋องอร่อยจัง
เฮ้ยบรรยากาศดีจริงๆเลย อืม อืมอืม
พี่หยกพี่หยกพี่หยกดูคนนั้นดิเขากินปลากระป๋องอะไม่มีเหมือนเราเลยอะของเรามีตั้งเยอะ
อืม ทำไม อืม ไหนเกลออกมาดูดิของเราอะแบบ ของกินเราอะแบบลูกคนรวยแล้วเขากินอะไรกันอะ
อืมโอเคค่ะ
ออกมาดิ
อืมเรา
ใช่
นี่ค่ะพี่หยกของเรา แม่พกมาให้เต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ให้มาแค่นี้เองเหรอ
แล้วก็มี ไอแพด ด้วย พี่หยกหนูอยากกินอันนี้ค่ะแกะกินดีกว่า
หืมมา
พี่หยกผมกินอันนี้นะ
เออเอาเลยเอาเลย
พี่หยกไม่ไหวแล้วอ่ะกลิ่นปลากระป๋องมันแรงมากเลย
อืมก็ว่ากินอะไรฉุนๆเราย้ายที่ไหม
อืม
อืมไปย้ายที่กันเถอะเหมือนกินปลากระป๋องอ่ะ
ไปไป
อ้าวพี่หยกจะย้ายทำไมคะมาอยู่นี่ก่อน
พี่เหม็นปลากระป๋องอะพี่อยู่ไม่ได้
อ้าวตัวนี้มีอะไรคะหนูไม่เห็นได้กินเลย
ก็ลองย้ายไปนั่งอยู่ใกล้ๆดูสิ
ก็ลองย้ายไปนั่งใกล้ๆดูสิ
อ้าวนี่เรานั่งฟังพวกเธอตั้งนานแล้วนะพวกเธอว่าให้เราเหรอทำไมเหม็นปลากระป๋องไม่บอกดีๆอ่ะบอกดีๆสิเราจะได้ย้ายให้
เออพี่คะใจเย็นค่ะพี่ไม้ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวแม่มาด่า
แม่ไม่ด่าหรอกแม่อาจจะเชื่อพี่มากกว่า
ก็ใช่นะสิแล้วพี่ไม้จะดูถูกพี่เขาทำไมล่ะพี่เขาแค่กินปลากระป๋องเองนะคะไม่เป็นไรนะคะพี่
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยแต่มันไม่ควรนะที่จะมาพูดแบบนี้บอกกันดีๆก็ได้ถ้าไม่ชอบกลิ่นปลากระป๋องอ่ะ
ก็ของมันเหม็นน่ะ
อืมเนาะมันเหม็นมันสาบแบบ
อืม ใช่
แบบ
เหม็นสาบมากเลย
เหมือนไม่ได้ทำจากปลาช่อนอ่ะอืม ถ้ากินถ้าเราทำปลาจากปลาช่อนอร่อยกว่า
มา ทำมาจากปลา ปลาเน่าปลาเน่า
โอ้ยนี่มันจะแรงเกินไปแล้วนะ
คือใครอย่าทะเลาะกัน
หนูว่าไปนั่งกินขนมตรงนู้นมันเรื่องของผู้ใหญ่ ถ้ามันจะขนาดนี้นะเราจะฟ้องครู
อุ้ยแค่นี้ฟ้องครูอ่ะ
อุ้ยละเล แค่นี้ฟ้องครูเว้ย
โคตรเกเรเลยอะเด็กอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูนะจะฟ้องแม่แน่
พูดพูดว่าอะไรนะเกลลี่
เออหนูไม่ได้พูดหนูอ่านอันนี้หนูอ่านนี้นี่นี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
พี่ได้ยินว่าเกลลี่จะฟ้องแม่
ใช่เกลพี่ก็ได้ยินเหมือนกันอย่าฟ้องนะเออถ้าฟ้องพี่ถ้าฟ้องแม่พี่ไม่ให้เงินไปกินข้าวแน่
อะไร อะไรไม่ได้ฟ้องไม่ได้ฟ้อง
ฟ้องเลยค่ะหนูอยากมีพี่ชายที่นิสัยเสียแบบนี้เหรอคะ
ไม่ค่ะหนูไม่อยากมีพี่แบบนี้
อ้าวทำไงดีพี่หยกน้องมันไม่อยากมีพี่แบบเราอะ
ได้งั้นไม่ต้องกินขนม
นะ
โอ๊ยได้ไงเนี่ยมาขอโทษเราเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่ขอโทษนะเราจะฟ้องผอ
โอ้ไอ้น้องเรื่องมันแค่แบบขี้ปะติ๋วแบบแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย จะฟ้องผอทำไม ไอ้โดแค่เนี้ยเลยแค่เนี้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 ย
โอ๊ยก็เพราะมันเป็นเรื่องแค่นี้ไงมันก็แค่เรื่องแค่นี้ของพวกเธอแต่ไม่ใช่เรื่องแค่นี้สำหรับพวกเรานะรู้ไหมว่าคนบางคนกว่าเขาจะหาตังค์มาได้แต่ละบาทอ่ะเขาผ่านอะไรมาบ้างไม่ได้แบมือขอตังค์พ่อแม่อย่างพวกเธออีกหน่อยนะจะไม่มีใครคบด้วย
อู้ไม่มีใครคบก็คบกันสองคนก็ได้เนาะ
ใครคบกับเองไป ใครน่ะไม่รู้จักไปชูชูชูไปไป
ถ้าพี่หยกกับพี่ไม้ไม่ยอมขอโทษพี่เขาหนูจะฟ้องแม่แล้วก็ฟ้องอาจารย์ด้วยค่ะ
โอเคดีพี่
ขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้พี่เขาอาจจะสวยน่ารัก
จะขอโทษดีๆไหมเราไม่อยากเสียเวลาอุ้ยนู่นน่ะห้องผออยู่นู่นน่ะเห็นไหมอ่ะ
เอ
เอ้ยพวกเราขอโทษ
อขอโทษขอโทษ ดีกันดีกันฮะดีกัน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 
อีคนละ